ICA Makeup Academy ผู้อยู่เบื้องหลัง Luxury Standard ของ Counter Brand ระดับโลก เปิดตัว Master Class ครั้งแรกในประเทศไทย โดยจะนำความหรูหราของโลกเมคอัพมาให้คนไทยได้สัมผัส พร้อมเปิดตัวอย่างอบอุ่นด้วยการจับมือ Premium Community ของผู้หญิง Front Row ที่เป็นแรงบันดาลใจในการเสริมศักยภาพสตรีอย่างองค์กร Missus Thailand World โดยบอสคิตตี้ กิตติพร นันทตานนท์ กิตติพร นันตานนท์ มองเห็นโอกาสสำหรับประเทศไทย ร่วมสร้าง Premium Society ที่รวมเหล่าผู้หญิงที่มีความสามารถประสบความสำเร็จมั่นใจ โดยมีเหล่าสาวงามจากเวที และเซเลบเข้าร่วมงานกันแบบคับคั่งและอบอุ่นมากๆค่ะ
คุณนะครับทุกๆท่านแล้วก็พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับพวกเราเนี่ยอ่าจริงๆแล้วบอลอาจจะไม่ใช่หน้าใหม่เนาะบอลเป็น
ค่ะ
ผู้จัดการกองประกวด Missus Thailand World แล้วปีนี้นะครับเราได้มาร่วมงานกัน ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆนะครับสำหรับปีนี้บอลอยากจะให้ติดตามชมนะครับผมว่าเราจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ใช่ค่ะ
อีเวนต์แน่นแน่นอนนะครับผม
ใช่ ระหว่าง ICA Academy นะคะ ก็คือเป็น Academy สำหรับการแต่งหน้าแบบ Professional Makeup Artist ระดับ International นะคะ ซึ่งปีเนี้ยเป็นเขาเลือกที่จะมาเป็นฐานที่เมืองไทยเพื่อในเอเชียนะคะ ก็อยู่ที่นี่ แล้วก็มีเครื่องสำอางดีๆนะคะ ก็คือเครื่องสำอาง Limbos ด้วยค่ะ ก็เนี้ยคือเป็นเจ้าของเลยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้ง Founder คิดสูตรเครื่องสำอางเองทั้งหมดเลยค่ะ
So I'm Limbo. I'm uh, the founder and C E O of Limbos Beauty from Singapore, but we sell luxury brand uh, worldwide. And uh, also we opened our uh, International Beauty Academy, the biggest one in Asia, here in Bangkok. And we are so happy to announce also our collaboration with uh, Missus Thailand World, which is very, very exciting. Um, and we plan to do many other events this year. Uh, Kun Kitty can uh, share a little bit.
Yes เขาก็บอกว่าเขาเป็นอ่าผู้ก่อตั้งนะคะ ICA แล้วก็อ่า Limbos นะคะ เครื่องสำอางที่เป็น counter brand แล้วก็เป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลก แล้วก็มีวางขายในหลายประเทศ ซึ่งตอนนี้เขาได้ตั้งใจที่บอกว่ามองว่าประเทศไทยอ่ะเป็นอ่าที่ที่แบบเหมาะสมเป็น hub ในการที่จะทำให้อ่าต่างชาติก็ดีนะคะ มาเรียนอ่าคลาส professional professional ที่นี่
และ และเป็น Academy ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะตอนนี้นะครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่อ่ามันเป็นสิ่งที่ดีกับประเทศเรามากๆเลยว่าแบรนด์ระดับโลกแล้วก็ศิลปินระดับโลกเนี่ยเข้ามาอ่าทำธุรกิจในบ้านเราเนาะไม่ไม่ใช่เรียกธุรกิจสิมันก็ให้ความรู้นะครับส่งต่อความรู้แล้วก็อยากจะให้พัฒนาให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวนำในเรื่องของ
ค่ะ
การแต่งหน้าในเรื่องแฟชั่นนะครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่าหรือว่าในด้านที่เป็นผู้นำในด้านแฟชั่นต่างๆด้วย
เขาก็จะมาตั้งฐานในประเทศไทย ซึ่งเขาเพิ่งเข้ามาได้เมื่อประมาณปลายปีนี้เองค่ะพฤศจิกาธันวาแล้วก็เพิ่งที่จะฟอร์มทีมเพื่อได้สถานที่แห่งนี้เนาะแล้วก็วันนี้ก็เป็น soft opening ของเขา ก็จะทำให้ที่นี่เป็น hub ที่ประเทศไทยแน่นอนก็จะมีทั้งเรื่องของ influ หรือต่างชาติต่างๆ ที่จะต้องเข้ามาเรียนใน Academy แห่งนี้ค่ะกิจกรรมวันนี้
กิจวันกิจกรรมวันนี้นะครับจริงๆเป็น Soft Open House นะครับ หลายๆคนบอกว่า Soft แล้วเหรอ อันนี้ Soft แล้วครับ <laughs> ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะจัดแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะครับ ทุกท่านพี่ๆทั้งหลายนะครับ พอดีเราอยู่ในวงการกันมาเนาะเราก็อาจจะเชิญท่านนี้ไม่เชิญท่านนี้ก็ไม่ได้นะครับ
อืม
วันนี้ก็ ผ่านไปด้วยดีนะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆว่าเล็งเห็น Academy ของเรานะครับ แล้วก็ยังไงฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับผม
ค่ะ เราก็เชิญเฉพาะแขกที่แบบมีความสนิทกันแล้วก็เป็นเซ่เลบแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเขาเรียกว่าในในในวงการเนาะที่ใช้เครื่องสำอางแบรนด์แบบเขาอะค่ะ
สนิท ใช ใช่ครับ
แล้วก็ในปีนี้พิเศษไปที่สุดก็คืออ่าใน Academy นะคะ แล้วก็ Limbos เนี่ยค่ะจะเป็น collaboration เขาเรียกว่าทำงานร่วมกับ Missus Thailand World ในปีนี้ทั้งปีเลยค่ะ
อืม ใช่
เราก็จะมีอีเวนต์ร่วมกันจัดงานร่วมกันตั้งแต่อ่ารอบการคัดเลือกในระดับจังหวัดเลย จนถึงระดับ final ถึงส่งไปอเมริกาในปีนี้เลยค่ะ ก็จะมี
ว้าว
Limbos อยู่กับเราไปตลอดเพื่อจะ
yes
train นางงามของเราให้ให้เป็นแบบว่าผู้หญิงที่มืออาชีพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
บอกว่าจริงๆเราเป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับผมที่จะปฏิวัติวงการนางงามของเราที่จะได้ collaboration กับแบรนด์ระดับโลกสำหรับคลาสเรียนนะครับเราตั้งปณิธานแล้วว่าการแต่งหน้าไม่ใช่แค่แต่งหน้าเป็นและเป็นมืออาชีพเท่านั้นนะครับเราสอนแม้กระทั่งเรื่อง
The class
business นะครับแต่งหน้าเสร็จแล้วเราจะหาลูกค้าอย่างไรนะครับใช้โซเชียลมีเดียอย่างไรพัฒนาแม้กระทั่งบุคลิกภาพและมากกว่านั้นนะครับเราจะเป็นเอเจนซี่เมคอัพเจ้าแรกของประเทศนะครับผม
ค่ะ
เราจะทำให้เป็นแพลตฟอร์มที่ถูกต้องตามเหมือนเวลาเราทำงานแล้วเรามีเอเจนซี่มีโมเดลลิ่งเนาะมันก็จะทำให้เรามีมีสายป่านที่มากขึ้นในการทำงานแล้วก็ได้รู้จักคนมากขึ้นแล้วเราก็จะเป็นเป็นทีมเวิร์กที่ดีอีกต่อไปครับเทรนด์การแต่งหน้าจะบอกว่าเทรนเทรนเนอร์ของเราเนี่ยมาจากหลากหลายวงการนะครับแม้กระทั่งคุณลิมโบเองที่เป็นเป็นเทรนเนอร์ให้แบรนด์ระดับโลกมายี่สิบ
ค่ะ What is the trend? What is the trend for makeup?
ปีนะครับ เขาทราบถึงเรื่องกระทั่ง ingredient ต่างๆโรงงานผลิตที่ไหนเราทัดเทียมเท่ากันแน่นอนแล้วก็ซึ่งประสบการณ์แต่ละท่านที่มาเนี่ยทำไมบอลถึงต้องมา collab บอลประสบการณ์สิบเจ็ดปีในการทำงานตรงนี้ด้านความงามทั้งหมดบอลมั่นใจครับว่าวันนี้บอลพร้อมแล้วที่จะส่งต่อความรู้ให้กับหลายๆท่านไม่มีเลยครับจริงๆเราหลายคลาสมากๆเลยนะครับแต่ว่าเราก็มีทั้งคลาสใหญ่มี personal คลาสส่วนตัวมี private class อันนี้แล้วแต่
มีความหลากหลาย
มีความหลากหลายแล้วแต่ว่า หลาย ๆ ท่านสะดวกแบบไหนเรามาคุยกันได้เลยครับ
ค่ะ Product ที่ใช้ในคลาสเราจะใช้เป็น Limbos Product ทั้งหมดค่ะ ซึ่ง Limbos Product อย่างที่บอกนะคะ จะเป็น Hygiene Product แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ Innovation ที่แบบขับใช้ไม่ได้แค่แบบเป็นเครื่องสำอางนะคะ มันไม่ได้แค่เครื่องสำอางอย่างเดียว แล้วในตัวคลาสเนี่ยเองค่ะ สามารถมีทั้งคลาสเป็น Professional สำหรับ Makeup Artist
ใช่
Personal Branding Personal Class Business ได้หมดเลยค่ะทุกๆคลาส
ใช่ รวมไปถึง Advance กว่านั้นก็คือมีเอฟเฟกต์นะครับ Body Paint ต่างๆ ที่แบบในโลกนี้มีอะไรเรามีที่นี่หมด จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
เหมือนแบบเหมือนเป็นแบบฮอลลีวูดเลยเนาะฮอลลีวูด makeup มาอยู่ที่นี่ใช่ค่ะ
ใช่ๆอันเนี้ยอันเนี้ยระดับฮอลลีวูดใช่ครับผมแน่นอนครับทุกคนติดตามชมเลยเพราะว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะได้รับการตอบรับดีมากๆขนาดนี้อันเนี้ยตกใจว่าคิดว่าตัวเองจะ
อ่า
handle ขนาดนี้ไม่ได้แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าผ่านไปน่าจะดีนะครับผมก็ยังไงมีแน่นอนครับเพราะว่าเดี๋ยวเราร่วมกับ Missus Thailand World ด้วยนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยเดี๋ยวหลายๆท่านอยากจะถ้าว่างแล้วอยากจะพาเดินชมนะครับเนื้อที่
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตรบนอ่า Emporium Tower อันเนี้ยแล้วก็วิวบรรยากาศทุกอย่างนะครับ
Everest ค่ะ
ทุกอย่างเป็น
ใช่
Impress ที่สุดนะครับผม
ก็ใน Missus Thailand World เดี๋ยวจะมีการแบบถ่าย portrait ที่นี่ด้วยนะคะ แล้วก็มีการแบบเข้าคลาสที่นี่ด้วยกับสำหรับทีม Missus Thailand World แล้วก็จะมีอ่าออกอีเวนต์โรดโชว์ด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีแบบทอล์กโชว์ร่วมกันหลาย ๆ อย่างเลย เพราะว่าเราอยากจะให้คนไทยอ่ะรู้จักแบรนด์แบบ Limbos แล้วก็อยากให้รู้จักว่าเรามี Academy ดี ๆ ที่นี่ คือมันเหมือนกับว่าเราเอาผู้หญิงที่แบบเหมือน Miss Thailand World เป็นผู้หญิงที่แบบประสบความสำเร็จแถวหน้าแนวหน้า ซึ่งตรงกับ Target Group เราตรงกัน matching กันมาก ๆ แล้ววันนี้เราก็เลยมองว่าเราจะทำยังไงให้เหมือนกับว่าผู้หญิงในกลุ่มของเราเนี่ยค่ะ มา merge กันมา work ร่วมกัน แล้วทำให้เราแบบมีความสวยที่มากกว่า มีความเก่งเก่งที่เหนือกว่าดีขึ้นเนาะ improve ดีขึ้นเป็นนักธุรกิจที่
ใช่ใช่ครับผม เป็น community ผู้หญิงชั้นนำนะครับ
ใช่นักธุรกิจที่แบบเก่งขึ้นด้วย แล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดีด้วยค่ะ ก็เลยมารวมกันในที่นี่
ที่สำคัญต้องสวยและแต่งหน้าเป็น <laughs> ก็อย่างที่บอกนะครับ กิจกรรมติดตามได้หลังจากนี้ในเพจ Missus Thailand World แล้วก็ ICA Academy นะครับผมแล้วก็สำหรับท่านที่อยากสนใจที่จะมาเรียนนะครับผมตอนนี้ก็เราเปิดคอร์สแล้วนะครับ อยากจะให้สนใจแล้วก็ทักเข้ามาในเพจนะครับ หรือว่าดูจากทาง Instagram นะครับแม้กระทั่งตอนนี้ cosmetic ของ Limbos Beauty นะครับ ก็ฝากว่า Instagram นะครับ Limbos Beauty ด้วยเช่นกันครับผม
ค่ะ ก็อยากให้ติดตามนะคะ เวที Missus Thailand World ค่ะ ว่าปีนี้จะยิ่งใหญ่แค่ไหนที่เรามาเอ่อทำงานร่วมกับ ICA Academy แล้วก็ Limbos นะคะ อยากให้ทุกคนติดตามว่ามันเป็นอีกหนึ่ง step นะคะ ที่เราไม่ได้อยู่แค่ในประเทศเราก้าวถึง inter brand แล้วนะคะ ก็ค่ะ เราจะน่าจะสนุกแน่นอนค่ะ
I'm very excited that uh, we launched here in Bangkok.
Yes.
Um, we, we feel Bangkok is an international
ค่ะ
Full of style, full of makeup, full of uh, uh, business women and businessmen that can enjoy our products and our beautiful academy and the collaboration together, because we are very proud of it. Um, and uh, we hope to see many new faces here and uh, uh, to make sure that we will bring as much style and fashion to the uh, to our collaboration and brands.
Yes.
ค่ะก็เขาก็มีความยินดีมากๆนะคะที่ได้มาเปิดที่นี่ในเมืองไทยเพราะแน่นอนเนี่ยในเมืองไทยบ้านเราเนี่ยค่ะมันเป็นศูนย์กลางเลยไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแล้วก็แฟชั่นต่างๆแล้วก็มั่นใจว่าไม่ว่าจะเป็น product ของเขาและ Academy เนี่ยค่ะมันเป็นเขาเรียกว่ามีคุณภาพเมื่อมาอยู่ที่เนี่ยจะเชื่อว่าจะดึงไม่ว่าจะเป็นเอ่อต่างชาตินะคะที่จะมาเรียนได้ได้มากขึ้น
ใช่ครับ
เราก็จะมีแฟชั่นหรือว่า trend ใหม่ๆที่ทำให้พวกเราเนี่ยสนุกกันในในบ้านเราแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ
ก็ฝากติดตามนะคะค่ะ